มีเงินเป็นร้อยล้านก็ไม่สามารถซื้อชีวิตของเรากลับคืนมาได้ในขณะที่ลมหายใจสุดท้ายกำลังเหลืออยู่เฮือกสุดท้าย ในขณะที่ใจกำลังจะขาดสะบั้นแม้ว่าจะมีเงิน100ล้าน1,000ล้าน100,000ล้านหรือเป็นเงินล้านล้านก็ต้องสลัดทิ้งไว้ที่โลกเดิมโลกใบใหม่ก็จะอยู่ที่จิตใจจะไปจุติที่ไหนเศรษฐีหมื่นล้านถ้าใจหดหู่ก็ต้องไปอยู่ที่นรก ถ้าใจ ยังหลงอยู่ก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือถ้าใจโกรธอยู่ก็ต้องไปเป็นสัตว์นรกและถ้าใจมีความสุขก็ไปอยู่ที่สวรรค์สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกไม่ได้เล่าแต่เราต้องรู้นะครับผมวันนี้อาจารย์ต้องน้ำมนต์เวทมาเล่าถึงเรื่องความจริงของชีวิตและความจริงของโลกใบนี้ว่าคุณมีอะไรมาเป็นตัววัดว่าความรู้สึกต้องไปไหนเรื่องนี้นะครับผมสอนใจทุกคนได้อย่างดีเลยว่าอย่ามัวเป็นทุกข์เพราะอารมณ์ชั่วครั้งชั่วคราวจนลืมว่าชีวิตของเราต้องไปต่อนะครับ การไปต่อของเราก็คือการไปต่ออย่างภพหน้าไม่ใช่ว่าการไปต่ออย่างชีวิตนี้นะครับผมเพราะว่าชีวิตนี้มันสั้นลงทุกวันทุกวันทุกวันและมันมีกำหนดของมันว่าชีวิตของเราสั้นลงสั้นลงสั้นลงและ เหลือแค่นิดเดียวนะครับกฎของธรรมชาติก็คือเราเดินถอยหลังลงทุกวัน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 และวันสุดท้ายของชีวิตเมื่อมันมาถึงเราก็ต้องเปลี่ยนแค่ภพหน้าเปลี่ยนแค่อารมณ์เปลี่ยนแค่ความรู้สึก และตัวชี้วัดที่ดีที่สุดก็คือความดีณตอนนั้นว่าเราควรที่จะไปไหนและจากไปอย่างไรให้คนอื่นเขายังตราตรึงในชีวิตนะครับเมื่อเรามีชีวิตในบั้นปลายนะครับผมเราจะรู้สึกว่าเงินทองที่หามาได้มันเป็นเพียงแค่เศษกระดาษมันเป็นเพียงแค่โลหะเป็นแค่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวมันไม่ใช่ความสุขนิรันดรมันไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นเรือพาเราไปสู่ภพหน้าได้อย่างถาวร อยู่อย่างไรให้ชีวิตครอบครัวคนในครอบครัวยิ้มได้คนในครอบครัวหัวเราะคนในครอบครัวยินดีคนในครอบครัวมีรอยยิ้มในขณะที่เราอยู่ หรืออยู่อย่างไรให้คนที่เขาอยู่รอบข้างเรา อิ่มเอมเปรมใจ รู้สึกไม่ทุกข์ใจเวลาอยู่กับเรานั่นคือเป้าหมาย มากกว่าการที่หาเงินหาเงินหาเงินแล้วสุดท้ายเงิน ก็ไม่สามารถติดตัวเราไปได้แต่หาเงินหาเงินหาเงินนำเงินไปทำให้บุญเกิดความสุขก็ได้แค่ความสุขและได้บุญนะแต่ว่าบุญมันเกิดขึ้นจากการลงมือมันเกิดขึ้นจากภาวะของความคิด ใช่อยู่ถ้าความคิดของเรามันตื้อมันตันนะมันมีอะไรกั้นกลางระหว่างความคิดก็ไม่สามารถที่จะเอาความคิดนั้นไปช่วยเหลือผู้อื่นได้การพัฒนาความคิดของเราอย่างไรให้เป็นความคิดที่เต็มไปด้วยภาวะแห่งความนิ่งเมื่อมีภาวะแห่งความนิ่งเกิดขึ้นนะครับเราจะรู้เลยว่าก่อนจะตายเราควรวางใจอย่างไรเราควรทำใจอย่างไรเราควรฝึกใจยังไงหรือเราควรประดับใจยังไงให้อยู่กับความรู้สึกดีๆและพร้อมหมดลมหายใจจากกายสังขารที่เราอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวในชาตินี้ อาจารย์เชื่อว่าทุกคนนะครับ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ก็คงจะมีสติอยู่บ้าง ก็คงจะมีความระลึกได้อยู่บ้างว่า ฉันต้องอายชั่วกลัวบาป ฉันจะต้องรู้สึกว่าชีวิตนี้มันสั้นลงทุกวันเหมือนที่อาจารย์พูดแน่นอน ฉันไม่น่าจะมาทุกข์กับเรื่องที่ผ่านมา อาจารย์ฝากไว้เลยว่า ถ้าเราตั้งตัวได้เร็ว เราก็ไปได้เร็ว แต่ถ้าเราตั้งตัวได้ช้า เราก็ไปได้ช้า ถ้าเกิดจะถึงวันที่ใกล้จะตายแล้ว คิดได้แน่นอนครับ จุดจบย่อมไม่สวย จุดจบย่อมไม่ดี จุดจบย่อมไม่งาม อยากจะมีจุดจบที่สวย ฝึกสติไว้ดีๆ ฝึกการให้ รับน้อยแต่ให้มากนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอทุกคนมีความสุขมากๆ มีสตินะครับ ฝึกเตรียมตัวก่อนตาย แล้วการตายที่มาถึงจะหอมหวาน และจะสบายมากสำหรับเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอคลิป โลกไม่ได้เล่าแต่เราต้องรู้นะครับ สวัสดีครับ